ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิต เสริมมงคลชีวิต อิจฉาโลกัสสมิ ทุชหา อิจฉาโลกัสสมิ ทุชหา ความอยากละได้ยากในโลกนี้ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมารายงานและพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่ช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลจากเว็บไซต์ air4thai.com ข้อมูลจากเว็บไซต์ windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นการวิเคราะห์โมเดลฝนนะครับผม สำหรับลักษณะอากาศของประเทศไทยเราวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันไปพร้อมๆกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นลง กับมีลมแรงขอให้ประชาชนในบริเวณ ประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่า อากาศหนาว เย็น ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่าวันที่ 22 หรือวันที่ 23 ประมาณนี้ ก็จะทำให้อุณหภูมิ เริ่มร้อนนะครับผมอุ่นขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงตอนเช้าๆสำหรับลมตะวันออก ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างสูง 2-3 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง บริเวณ ที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนล่าง มีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่ง และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก สำหรับชาวเรือควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและ ห่างฝั่งทางทะเลอันดามันตอนล่าง นั้น ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นะครับพ่อแม่พี่น้อง สภาวะอากาศที่มีผลกระทบต่อฝุ่นละอองนั้นระยะนี้ ฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณประเทศไทยตอนบน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางเนื่องจาก มีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมในระยะนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 17-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 30-37 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 14-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 21-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 33-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อน มาทาง ภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคตะวันออกนั้นคาดการณ์ว่าวันนี้จะมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 19-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีลมตะวันออกความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่งมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน วันนี้คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 34-35 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปคาดการณ์ว่าจะมีลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้คาดการณ์ว่า ท้องฟ้าจะมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ประมาณ 33-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 22-24 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่ากรุงเทพมหานครวันพรุ่งนี้ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปส่วนใหญ่ก็จะ เข้าสู่ฤดูร้อนตามปกตินะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่า วันที่ 22 มีนาคม จนถึงวันที่ 27 มีนาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีท้องฟ้าโปร่ง มีฝน 0% ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ความเร็วลมก็อยู่ที่ระหว่าง 9 ถึง 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนอุณหภูมินั้นโดยเฉลี่ยสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 38 37 38 องศาเซลเซียสครับผม ส่วนอุณหภูมิต่ำสุด นั้น วันพรุ่งนี้คือวันที่ 22 และวันที่ 23 นั้นอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 24 องศาเซลเซียส ส่วนวันจันทร์ที่ 21 มีนาคม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 25 องศาเซลเซียส และก็วันที่ 25 มีนาคม จนถึงวันที่ 27 มีนาคมนั้น กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิ ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 26 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการ วิเคราะห์โมเดลฝนกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com นะครับผม ก็พบว่า ประเทศไทย ส่วนใหญ่นะครับผมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและภาคใต้ตอนบน รวมไปถึงสปป.ลาวช่วงนี้จะไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมจะมีก็เล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะทางสปป.ลาวตอนเหนือและก็ใต้สุดของสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ทางภาคเหนือตอนบน ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆที่ต่อเนื่องมาจาก ชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยกลุ่มเมฆฝนของประเทศไทยช่วงนี้ได้อยู่แถวทางภาคใต้นะครับผม โดยวันนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกา จนถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยปกคลุมอยู่แถวจังหวัดชุมพรลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับผมแต่ก็หนาแน่นอยู่แถวจังหวัดสงขลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้บริเวณนี้แล้วก็ข้ามฝั่งมาทางจังหวัดสตูลจังหวัดตรังบริเวณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา 11 นาฬิกา โดยประเทศไทยคาดกันว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนหรือฝนฟ้าคะนองอยู่แถวทางภาคเหนือนะครับผม ในเวลา 14 นาฬิกาตามแนวชายแดนนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะแถวทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับผม 14 15 16 นาฬิกาครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากบริเวณนี้ทางเมียนมา มีค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางนะครับผมกระจายตัวอยู่ คาดการณ์ว่า จะมีผลทำให้ สภาพอากาศบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ที่ติดกับชายแดนประเทศเมียนมาตลอดทั้งเชียงรายและสปป.ลาวตอนเหนือ จะได้รับผลกระทบหรือได้รับอิทธิพลจากกลุ่มพายุฝนที่อยู่ในประเทศเมียนมานะครับผมเนื่องจากกระแสลม ได้พัดเข้ามาทางประเทศไทยและสปป.ลาวในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกานะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นในช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนั้นในช่วงเวลา 14 15 นาฬิกา 16 นาฬิกากลุ่มเมฆฝนได้หนาแน่นอยู่แถวทาง จังหวัดสงขลา ยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องรวมไปถึงจังหวัดสตูลในบริเวณนี้นะครับผม ส่วนที่อื่นๆนั้นค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับประเทศไทยวันนี้ สำหรับกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนประเทศไทยก็เริ่มกระจายตัวไปนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคใต้ก็จะอยู่เกาะกลุ่มอยู่แถวทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะเป็นส่วนใหญ่ในช่วงค่ำคืนนะครับผมเนื่องจากว่าทางแหลมมลายูใต้สุดนั้นมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้องและทิศทางลม ก็ พัดเข้าหาฝั่งในบริเวณจังหวัด ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมในช่วงนี้ในช่วงค่ำคืน ส่วนในช่วงค่ำคืนนั้น ทางภาคเหนือก็จะได้รับอิทธิพลจากกลุ่มเมฆฝน แถวทางประเทศเมียนมาชายแดนที่ติดกันนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะแถวทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่เชียงรายสปป.ลาวตอนเหนือ ก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนคอยพัดเข้ามาอยู่นะครับผมในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ22 นาฬิกานะครับผมหลังจากนั้นก็หายไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับกลุ่มเมฆฝนหรือที่คาดการณ์ว่าจะเป็นฝนฟ้าคะนองสำหรับประเทศไทยเรานะครับผม ส่วนที่อื่นๆนั้นประเทศไทยเราในช่วงค่ำคืนตอนดึกก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนและก็ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครภาคใต้ โดยกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยก็เริ่มมีเล็กๆน้อยๆอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้าของวันที่ 22 แถวทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เล็กๆน้อยๆครับเริ่มก่อตัวนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้โดยภาพรวม ประเทศไทยและสปป.ลาวมีฝนน้อยลงและบางที่ไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะสปป.ลาวและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร ไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่อุณหภูมินั้นก็ยังลดน้อย หรือยังอยู่ในสภาพค่อนข้างที่จะ เย็นถึงหนาวอยู่นะครับโดยเฉพาะทางสปป.ลาว แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามอุณหภูมิในช่วงเที่ยงวันของวันที่ 21 มีนาคม ในช่วงเวลา 12 นาฬิกานะครับผมทั้งประเทศไทยและสปป.ลาวรวมกันนะครับผมโดยเริ่มมาตั้งแต่ทางภาคเหนือของประเทศไทยท่าขี้เหล็กอยู่ที่ 26 เชียงราย 27 ปัว 29 งาว 31 เชียงใหม่ 29 องศาเซลเซียส ขุนยวม 31 อมก๋อย 27 อุตรดิตถ์ 32 นะครับพ่อแม่พี่น้อง แม่สอด 34 พิษณุโลก 31 หล่มสัก 32 ในเวลา 12 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ข้ามมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และต่อไปทางสปป.ลาวตามลำดับนะครับผม พบว่าจังหวัดเลยอยู่ที่ 27 อุดรธานี 28 บ้านธาตุอุดรธานีก็ 28 นครพนม 30 ขอนแก่น 29 โพชัย 30 มุกดาหาร 29 นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาดูอุณหภูมิในช่วงเวลา 12 นาฬิกาของทางสปป.ลาวในวันที่ 21 เมืองไซอยู่ที่ 25 โบ 23 หลวงพระบาง 27 ชัยบุรี 28 โพนสวรรค์ 24 ทองมีไซ 25 นครหลวงเวียงจันทร์ 28 ปากซัน 29 นะครับพ่อแม่พี่น้อง ท่าแขก 30 นะครับผมสำหรับสปป.ลาว เซโปน 25 อัตตปือ 32 ปากเซ 31 อุณหภูมิสปป.ลาวในช่วงเที่ยงวันหรือตอนกลางวันก็ค่อนข้างเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมในช่วงวันที่ 21 นี้ เรามาติดตามอุณหภูมิของทางภาคกลางกันครับผมสำหรับประเทศไทยเราก็ไล่มาตั้งแต่อุ้มผาง 31 นครสวรรค์ 32 วิเชียรบุรี 33 ทองผาภูมิ กาญจนบุรี 32 สวนผึ้งราชบุรี 30 พระนครศรีอยุธยา 33 กรุงเทพมหานครก็ 33 สระแก้ว 31 ระยอง 32 จันทบุรี 30 นะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกันครับพ่อแม่พี่น้อง อุบลราชธานี 30 สุรินทร์ 30 นครราชสีมา 29 องศาเซลเซียส ปากเซ 31 อัตตปือ 32 สำหรับสปป.ลาวนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามอุณหภูมิกันในทางภาคใต้กันครับผม หัวหินอยู่ที่ 29 นะครับในเวลา 12 นาฬิการะยอง 32 จันทบุรี 30 ประจวบคีรีขันธ์ 29 บางสะพานน้อย 29 เกาะ 2 31 สุราษฎร์ธานี 32 ตะกั่วป่า 32 นครศรีธรรมราช 31 ภูเก็ต 30 ตรัง 33 หาดใหญ่ 31 ยะลา 29 องศาเซลเซียสนะครับผมในช่วงเที่ยงวันนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามอุณหภูมิในช่วงเช้า 6 โมงเช้าของวันที่ 22 มีนาคม ก็พบว่า ลักษณะอากาศช่วง 6 โมงเช้าก็ยังหนาวเย็นอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็สปป.ลาวสปป.ลาวก็ น่าจะปกคลุมไปทั่วทั้งประเทศครับผมแต่ที่ค่อนข้างหนาว มากหน่อยก็อยู่ทางสปป.ลาวตอนเหนือนะครับผมอุณหภูมิยังต่ำอยู่ในช่วง 6 โมงเช้า ก็คือว่าในช่วงค่ำคืนตอนดึกๆอุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆแล้วก็ มาจนถึงในช่วง 6 โมงเช้า 7 โมงเช้านะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยในช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 22 พบว่าค่าขี้เหล็กอยู่ที่ 19 เชียงราย 19 ปัว 18 งาว 21 เชียงใหม่ 22 ขุนยวม 21 อมก๋อย 10 18 อุตรดิตถ์ 22 แม่สอด 21 อุ้มผาง 18 พิษณุโลก 21 หล่มสัก 21 นครสวรรค์ 23 วิเชียรบุรี 22 นะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วง 6 โมงเช้า ข้ามมาทางจังหวัดเลย 18 อุดร 19 อุดรก็ 18 นะครับผมในช่วง 6 โมงเช้าบ้านธาตุ 18 นครพนม 18 ขอนแก่น 19 โพชัย 19 มุกดาหาร 18 ครับผมเราข้ามฝั่งมาทางสปป.ลาวตอนเหนือไล่ตามลำดับ เมืองชัยอยู่ที่ประมาณ 15 โบ 12 หลวงพระบาง 17 โพนสวรรค์ 12 ชัยบุรี 17 ทองมีชัย 17 เวียงจันทร์ 18 ปากซัน 17 องศาเซลเซียสในช่วงเช้านะครับผมท่าแขก 18 เซโปน 18 ปากเซ 20 อัตตปือ 20 องศาเซลเซียสครับผมสปป.ลาวยังค่อนข้างหนาวเย็นอยู่นะครับผม โดยเฉพาะสปป.ลาวตอนเหนือ เรามาติดตามอุณหภูมิ สำหรับประเทศไทยในช่วงภาคกลางกันครับผม นครสวรรค์ 23 วิเชียรบุรี 22 ทองผาภูมิ 21 พระนครศรีอยุธยา 23 สวนผึ้ง 22 กรุงเทพมหานคร 24 สระแก้ว 22 ระยอง 25 วิเชียรบุรีจันทบุรี 24 นครราชสีมา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 20 สุรินทร์ 19 อุบลราชธานี 19 นะครับพ่อแม่พี่น้องปากเซ 20 อัตตปือ 20 ครับผม แล้วเลื่อนต่ำลงมาทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้องหัวหิน 26 ระยอง 25 จันทบุรี 24 ประจวบคีรีขันธ์ 26 บางสะพานน้อย 25 องศาเซลเซียสระยอง เกาะ 2 26 สุราษฎร์ธานี 26 ตะกั่วป่า 24 นครศรีธรรมราช 26 ภูเก็ต 27 จังหวัดตรัง 26 หาดใหญ่ 25 ยะลา 24 นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิในช่วงเช้า โดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ก็ยังต่ำอยู่นะครับผมยังหนาวเย็นอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสปป.ลาวอุณหภูมิช่วงเช้าก็ยังค่อนข้างหนาว นะครับโดยเฉพาะทางสปป.ลาวตอนเหนือส่วนทางลาว ตอนกลางและใต้ก็ค่อนข้างเย็นอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศไทยและสปป.ลาว เพิ่มความระมัดระวังในการรักษาสุขภาพในช่วงนี้ด้วยเนื่องจากว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับผมในช่วงหน้าร้อนมาเป็นหน้าคล้ายๆกับหน้าหนาวเลยนะครับสภาพอากาศ ทั้งประเทศไทยและสปป.ลาวครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการรายงานสภาพอากาศ ของฝุ่นละออง PM 2.5 กันครับผม โดยเป็นรายงานสรุปค่าเฉลี่ยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ของสถานการณ์ PM 2.5 โดยประกาศณวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ณ เวลา 7 โมงเช้า 7 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นข้อมูลจาก air4thai.com นะครับผม ของกรมควบคุมมลพิษนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยพบว่าในบางพื้นที่ของประเทศไทยยังมีค่าเกินมาตรฐานนะครับผม โดยเฉพาะแถวทางจังหวัดปทุมธานีกรุงเทพมหานครนนทบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการน่านแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชร พิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาทและจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม สถานการณ์ PM 2.5 ก็เริ่มสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่ากระแสลมได้อ่อนตัวลงแล้ว เรามาติดตามกันสถานการณ์ PM 2.5 แบบรายภาคกันครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 16.6 ถึง 77.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 24.3 ถึง 72.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม ภาคกลางและภาคตะวันตก ส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 24.0 ถึง 63.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรภาคตะวันออกส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 18.7 ถึง 82.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นส่วนใหญ่ก็เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเช่นกันนะครับพ่อแม่พี่น้องค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 39.0 ถึง 75.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนภาคใต้นั้นเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพในหนึ่งพื้นที่นะครับผม น่าจะอยู่แถวจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์หรือจังหวัดชุมพรบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 16.1 ถึง 39.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผมค่าเฉลี่ยมาตรฐานของ PM 2.5 ในรอบ 24 ชั่วโมงไม่ควรเกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามค่าเฉลี่ย PM 0.5 ของ 2.5 ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาประกาศในวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 7 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยภาพรวม ได้ตรวจวัดได้ระหว่าง 39.0 ถึง 75.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยภาพรวมพบว่า ปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ โดยพบว่าในช่วง 7 โมงเช้านั้น ก็เริ่มมีเลย มีเกือบทุกเขตนะครับผมเป็นสีส้มแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง คืออยู่ในลักษณะ ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับตั้งแต่ 6 โมงตั้งแต่ 7 โมงเช้าเป็นต้นมาแล้วสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและวันนี้ ก็คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นสำหรับ PM 2.5 ฝุ่นละออง 2.5 ของ ในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็พอสรุปได้ว่ากลุ่มเมฆฝนหรือฝนฟ้าคะนองนั้น ส่วนใหญ่ ก็จะมีฝนอยู่แถวทางภาคใต้นะครับผมตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นก็อยู่แถวทางจังหวัด ตรังลงไปจนถึงจังหวัดสตูลนะครับผมแต่ก็ยังมีทางภาคเหนือที่และสปป.ลาวตอนบน ที่คาดกันว่าจะมีหย่อม กลุ่มฝนที่ได้รับอิทธิพลมาจากเมียนมานะครับพ่อแม่พี่น้องก็เริ่ม ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกา โดยกลุ่มฝนนี้ก็จะวนมาจนถึงในช่วงเวลาเกือบ จะประมาณ 21 นาฬิกาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังอาจจะเป็นฝนฟ้าคะนอง นะครับผมโดยเฉพาะแถวทาง แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายสปป.ลาวตอนเหนือ นะครับผมโดยในบริเวณที่ติดกับชายแดนติดกับประเทศเมียนมานะครับเสียเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากว่าทางเมียนมาตอนบริเวณแถวๆนั้นมีกลุ่มเมฆฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่นะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม